เจริญพรญาติโยมทุกๆท่าน ธรรมะบรรยายวันนี้ซึ่งตรงกับวันพระ หรือว่าวันธรรมสวนะ อาทิตย์หน้าก็จะเข้าพรรษาแล้วนะโยม ก่อนอื่นอาตมา ใกล้จะประกาศแจ้งให้ญาติโยมผู้ใฝ่ธรรมทุกๆท่านได้ทราบว่า ก่อนเข้าพรรษานั้น ที่วัดเขาหลางของอาตมาที่จำพรรษาอยู่ที่นี่ จะมีการทอดพระป่าก่อนเข้าพรรษา แล้วก็อีกวัดหนึ่งที่อาตมาได้รับปากกับท่านเจ้าอาวาสเอาไว้เรื่องของการ ร่วมบุญสร้างอุโบสถ เป็นโค้งสุดท้ายที่ได้ลงทุนไปแล้ว13 ล้านก็เหลือ3 ล้านสุดท้าย ก็เหลือซุ้ม ต่างหน้าต่างประตูซึ่งอาตมาเองก็ได้ รับ เอาตรงนั้นมาเรื่องของหน้าต่าง บานหนึ่งก็ในวงเงินข้อ 50,000 บาท ก็ใกล้ที่จะแจ้งกับ ญาติโยม ทุกๆท่าน ร่วมบุญกับอาตมาได้นะก็ทำบุญก่อนเข้าพรรษา ใครที่ ร่วมบุญก็สามารถติดต่อกับอาตมาเพื่อขอเลขบัญชีในการโอน ร่วมบุญกันในครั้งนี้ที่ได้ประกาศไป ก็วันนี้เรื่องจริงๆแล้วอาตมาจะเอาหัวข้อธรรมเรื่องสัพเพเหระธรรมะเรื่องของบาปบุญเป็นหัวข้อเรื่องบรรยายนะโยม โยมเคยได้ไปชมหนังระบบสามมิติ กันมาบ้างแล้วนะ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการสร้างที่สมจริงสมจังมาก เหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์ การบรรยายธรรมะแบบสามมิตินี่สิ คงยังไม่รู้ว่าอาตมาจะทำได้อย่างไร ขอเอากันว่าบรรยายเหมือนที่โยมอยู่ในเหตุการณ์จริงนี้แหละ คือเราจะมโนภาพขึ้นมาก่อน คำว่าสามมิตินี้ก็คือการมองภาพวาดจากไกลๆแล้วดูสมจริง เป็นภาพที่ง่ายต่อการดูแต่มันยากต่อการเขียนแบบ เนื่องจากมุมที่ใช้ต้องเขียนเอียงนับเป็นองศา แล้วอาตมาเอาธรรมะมาย่อยออกแล้วปรุงใหม่เป็นสามมิติที่บอกว่าเรื่องสัพเพเหระธรรมะเป็นเรื่องของบาปบุญ จะบรรยายให้สมจริงนั้นคงยากเช่นกัน อันดับแรก โยมต้องเปิดใจ ไม่ต้องปิดตา แบบดูภาพ แบบนั้นเรียกว่าเราดูภาพสามมิติแต่ทางธรรมะที่อาตมาบอกนั้นก็คือให้โยมหลับตา แล้วก็เปิดใจเอาจิตไปดูนรกสวรรค์ ก็คือประตูของคนบาปที่เข้าไป แล้วก็ประตูของคนมีบุญที่จะเข้าไป ดูที่นั่น ก็เชิญชวนญาติโยมทั้งหลายที่มีบุญมาสู่ประตูนี้นี่คือประตูสวรรค์ของคนมีบุญ โยมมานั่งตรงนี้ก่อน นี่คือจุดคัดกรองคัดแยกคน เดี๋ยวจะมีนายสารบัญเอาบัญชีมาเรียกชื่อ นายสารบัญตรวจสอบบัญชีการทำบาปบุญแยกจำนวนครั้งออกมา ที่เห็นเดินมานั่นคือเขาชื่อเทพเจียง เจ้ากรมบัญชีบาปบุญ ทุกคนฟังเทพเจียงประกาศ ฟังประกาศ ผู้ใดสร้างสมบุญบาป เมื่อหักลบกันแล้ว บุญ มีบาปมาก แต่ไม่ถึง 3,000 บุญ จะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ แต่บุญมากกว่าบาปตั้งแต่ 3,000 บุญขึ้นไป จะได้เป็นเทพชั้นล่าง บุญมากกว่า 10,000 บุญขึ้นไป จะได้ไปเป็นเทพชั้นกลาง จำนวนบุญมากกว่า 1,500 บุญขึ้นไป จะได้ไปเกิดเป็นเทพชั้นสูง จำนวนบุญ 100,000 บุญขึ้นไป จะได้เป็นพุทธเทพเจ้าณสุขาวดีสุขสันต์ บาปมีมากกว่าจำนวนบุญ ให้ไปเกิดเป็นเดรัจฉานตามกรรมแห่งตน ส่วนผู้สร้างบาปหนัก จะตกอเวจีตลอดกาล อาตมาขอปิดระบบสามมิติธรรมะไว้ก่อนแค่นี้ ญาติโยมทั้งหลาย หน่วยบาปบุญ มีมาตั้งนานแล้วก่อนพุทธกาล แต่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เห็นว่า หน่วยบาปบุญมีอยู่จริง ดังจะยกตัวอย่างให้ฟังมาดูหน่วยจำนวนที่เขาคิดคำนวณออกมาแล้วเรื่องบาปบุญกันหน่อย บุญและบาปนับจำนวนครั้งต่อการทำ ไม่ได้นับจำนวนยอดเงินที่ทำบุญแต่ละครั้ง จะทำครั้งละมากๆแต่ปีหนึ่งนั้นทำแค่ครั้งเดียว แต่อีกคนหนึ่ง มาวัดทำน้อยแต่ต้องทำบ่อยๆนั่นก็คือการนับจำนวนครั้ง ของพระพุทธเจ้า ทำมากก็จริงก็จะนับเฉพาะจำนวนหนึ่งครั้ง พระพุทธเจ้าให้นับจำนวนครั้งอย่างนี้แหละโยม หน่วยบุญ เมื่อทำสิ่งใดจะได้บุญเช่น ดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ด้วยความกตัญญูตลอดชีวิต นับเท่ากับ100,000 บุญ รับใช้1 ครั้ง4 บุญ บำเพ็ญธรรมจริงจังคือละชั่วทำดี เท่ากับ 10,000 บุญ ซื่อสัตย์สุจริต500 บุญ สละชีพเพื่อชาติ500 บุญ มีสามีภรรยาคนเดียวตลอดชีพ 1,000 บุญ พี่น้องรักใกล้ไม่แก่งแย่ง100 บุญ ทำหน้าที่แม่บ้านดูแลบ้านเรือน1 ครั้ง3 บุญ บริการให้ความสะดวก1 ครั้ง1 บุญ พิมพ์หนังสือธรรมะแจก1 เล่ม3 บุญ ถูกหยามไม่โกรธ1 ครั้ง1 บุญ บริจาคช่วยงานศพ1 บาทก็เท่ากับ 0.17 บุญ บริจาคเงินแก่คนยากไร้1 บาท เท่ากับ 0.7 บุญ นี่คือตัวอย่างที่ยกเอามาความจริงในตารางบุญนั้นมีครบทุกอย่างมันเยอะเกินไปที่จะเอามาบรรยายให้ทันเวลาเพราะยังเหลือตัวอย่างของบาปอีก ที่มีหน่วยบาปที่จะยกให้ฟังอีกว่าเป็นลูกทรพี ตกนรกอเวจีตลอดกาล ปล้นฆ่าชิงทรัพย์เขา1 ครั้งเท่ากับ 25,000 บาปทีเดียวนะโยมเดรคุณผู้มีพระคุณ บาปมีถึง 20,000 บาป ข่มขืนหญิง1 ครั้ง 15,000 บาป หลงเมียน้อย ข่มเหงเมียหลวง 15,000 บาป สร้างหนังสือลามก1 เรื่อง มันข้อตั้ง 3,000 บาปเยอะนะโยม ก่อความวุ่นวายแก่บ้านเมือง1 ครั้ง 1,000 บาปแย่งสามีภรรยาผู้อื่น1 คน 1,000 บาป คบชู้1 ครั้ง100 บาท อันนี้ อาจจะมีโยมสงสัยว่าแล้วชู้ทางใจล่ะบาปไหม อันนั้นไม่ครบองค์3ถือว่าไม่บาปเพราะคิดอยู่แค่ในใจแต่ยังไม่ กระทำออกมาถือว่า ไม่มีศาลอาญาแห่งไหนถ้าทางโลกที่จะไปลงโทษได้ทางธรรมะจึงไม่ได้บัญญัติเรื่องนี้เอาไว้ ทีนี้ก็มายุยงให้เกิดเรื่องราวล่ะ คนนี้มีการยุยงปลุกปั่นให้คนเนี่ยแตกแยกให้คนทะเลาะกันอยู่เรื่อย ยุยงเกิดเรื่องขึ้นมา1 ครั้งเนี่ยก็เท่ากับ100 บาป ส่งเสริมคนชั่ว1 ครั้ง4 บาปเล่นการพนันก็เหมือนกัน1 ครั้งเนี่ย5 บาปนะเล่นกันบ่อยเล่นกันทุกวัน ก็ลองคิดดูคำนวณเข้าไป ภรรยาบ่นสามีหรือสามีบ่นภรรยา1 ครั้งเนี่ย3 บาท โอ้ย มันมีเยอะแยะโยม อาใครอยากจะรู้ก็ไปค้นหาเอาเองอีกครั้งนะโยมนะ หมดเวลาเรื่องธรรมะสัพเพเหระเรื่องของบาปบุญ ลงด้วยเวลาที่สมควรแก่การรับฟัง จะเชื่อหรือไม่เชื่ออาตมาเชื่อเพราะพระพุทธเจ้าตรัสรู้เห็นจริงแล้วจึงเชื่อ โดยมองจากการเปิดใจเป็นระบบธรรมะสามมิติที่เชิญชวนญาติโยมให้หลับตาแล้วก็ฟังธรรมะเรื่องนี้ ว่าสัพเพเหระ คุยกันในเรื่องของบาปบุญทั้งนั้น ญาติโยมทั้งหลาย เห็นอย่างว่า ธรรมะมีปลีกย่อยออกมาอีกเยอะแยะ ในจำนวน 84,000 พระธรรมขันธ์ที่พระพุทธเจ้า สัตว์เอาไว้สอนเอาไว้มันมากเราใช้ฟังแค่ตรงนี้นิดเดียวเอง จงใช้ความเพียรต่อที่จะเรียนรู้ เรื่องของเวลานั้นสำคัญมากอาจปล่อยเวลาให้สูญเสียไปโดยเปล่าๆเราก็จะรู้แค่งูงูปลาปลาจะไปบรรยายธรรมหรือว่าไปคุยเรื่องธรรมะให้คนอื่นฟังนั้น เดี๋ยวคนที่เขารู้เขาจะบอกว่ามั่วแล้ว ขอจบลงเวลาที่กำหนดไว้ดังนี้แหละ ขอความสุขโชคดีจงบังเกิดมีแก่ผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านเทอญ ขอเจริญพร จากพอดำศักดิ์มากชิดสุกิจโจวัดเขาหลางอำเภอละแมจังหวัดชุมพร